สวัสดีครับท่าน
หืม ฮัลโหล
สวัสดีครับท่านณรงค์ สบายดีไหม ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ฮัลโหล
ครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
โอ้เสียงหล่อนะท่านณรงค์เนี่ยนะ
ฮะ
เสียงหล่อ เสียงดี กินข้าว
ได้ยินแล้ว มันไม่ไม่ดังไม่แรงเลยมันดูทำไง
โอ้มันดังไม่แรงก็เพราะมันแรงเพราะแรง เพราะว่ามันไกล
เอาละ แหมมันไกลเออหนักกว่าจริง
ใช่
หนักกว่าจริงมันไกลเนาะ
ถ้าถ้าเรา แต่แต่ถ้าเรามามาหากันนี่ยังมาไม่ง่ายเลยมั้ง ยังไม่ไปถึงไหนเลยมั้งนะ
ไม่ไปถึงไหนเลย
<laughs> ยังไม่ออกจากซอยบ้านเลยใช่ไหม
ยังไม่ออกจากบ้านเลยยังว่า
<laughs> ใช่ เป็นไง
อืม
ไร่ไร่นา
ไอ้นาก็ไปนั่นนามาทีเนี่ย
อืม
ครับ
เกี่ยวเกี่ยวยังอ่ะ
ยังเหลืออีกสัก สิบกว่าวันน่ะสิบห้าวันยี่สิบวันเนี่ย
อ๋อ เป็นไงละ
เกี่ยวแปลงหนึ่ง ฮะ
เกี่ยวแปลงหนึ่งไปแล้ว
ก็ ยังไม่ได้เกี่ยวเนี่ยที่ว่าจะเกี่ยวนี่แหละยี่เต็มที่ก็ยี่สิบวันเนี่ยจะเกี่ยว
อ๋อถ้า ถ้าถ้าเกี่ยวนี่จะได้ประมาณกี่กี่เกวียนเนี่ย
เกี่ยวนี่เนาะประมาณ ประมาณกี่เกียนเหรอ ข้าวมันดูยากจังเนี่ย
ดูยากนะ
ดูยากครับ
คำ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 นวณคร่าวๆดูก็ได้
ดูยาก
อย่างน้อยอย่างน้อยเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อย่างน้อยเนาะเอาอย่างน้อยกันก่อน
อืม ครับ
เอออย่างน้อยกันก่อน เจ็ดสิบไร่ ที่จะเจ็ดสิบไร่เนี่ยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบไร่นี่เจ็ดสิบเกวียนได้ปะ
ไม่ได้หรอกเพราะมัน มันกระทบอะไรต่ออะไรเยอะ ครับไม่ถึงเจ็ดสิบเกียนไม่
ตี ห้าตีถ้าห้าสิบเกวียนเนาะ
โอ้กว่า
กว่านะหกสิบได้ก็ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ
ใกล้ๆเจ็ดสิบเหมือนกันนะนะ
อ๋อได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะ
ครับไม่อะไร
แค่นี้ก็รวยเหลือเกินแล้วท่านจะเอาไปทำอะไรนักหนา
แหมราคาข้าวถูกจะตายไปขาดทุนกันมันจะตับเลย
ถูก ถูกอย่างงี้ทำไงกับเรา ก็สีเป็นข้าว
รัฐบาล
สีเป็นข้าวสาร
แย่
โม่ทำมาม่าไว ๆ ขายไปเลย
โอ้ยอย่างนั้นก็นึกเอาเฉยๆนะ
<chuckles> นึกเฉย ๆ ทำไม่ได้เนาะ
ทำไม่ได้ครับทำไงก็ทำไม่ได้
สี สีเอามาเร่ขายเองก็ทำไม่ได้ใช่ไหม?
โอ้โหทำได้เหมือนกันเนี่ยแต่ เอาไปก่อนนะแต่โป้เซ็นไว้ก่อน
อ๋อ
ผลสุดท้ายก็ไม่ได้เก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้หมดอีกเนาะ
หนัก ใช่หนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีกก็ โอ๊ย ก็ทำอย่างอื่นไม่ได้หรือ
จะถึง
ปลูก ปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดขายดีกว่ามั้ง
โอ้โหอย่างนั้นไปใหญ่เลย เรา
อ๋อ
เราไม่ใช่เราไม่ใช่มี มี ลูกค้าลูกเคิมอะไรแล้ว
อืม
แงนไปเถอะอย่างนั้นแล้วก็
ปลูก ปลูกผักบุ้ง อะไรงี้ ก็ได้ไหม?
ผักบุ้งเหรอหมูใครจะไหวล่ะเนี่ย
อืม
ผักบุ้งต้องเลี้ยงหมูแล้ว
เลี้ยง <laughs> ลำบากอะ
โอ้โหนาก็ตั้งเท่าไหร่นะสอง
อืม
สองแปลงมันต้องเป็นร้อยไร่ร้อย ร้อยสามสิบไร่
อืม ต้อง ต้องทำเล้าหมูอย่างใหญ่เลยมั้งเนาะ
ใช่ทำลำหมูอย่างใหญ่เลย
อืม ก็ยังไงก็เคย
ทำลำ
เคยทำยังไงก็ทำไปอย่างงั้นน่ะ
ก็ทำมาอย่างนี้แหละไม่รู้จะทำยังไง
อืม ก็ อาส
เรามันเรา
เราทำมาเสียงี้อะเนาะ
ทุน ใช่เคยทำมางี้แล้วเรามันทุนน้อยจะหมุนยังไงก็ไม่ได้
อืม ก็เรา เรา เราหยุดให้คนอื่นเขาทำได้ไหมเนาะ ให้เขา คนอื่นเขาเช่า
ไม่ได้ ไปใหญ่ ไปใหญ่เป็นเป็นนาเขาไม่ใช่นาเรา
อืม
เช่าเขาว่าเช่าเขายังดีที่สุดแล้วอันนี้อันนี้ถูกมากที่สุดแล้ว
อืม
เราอาศัยยังไงล่ะคำพูด คำพูดตรงอ่ะ
ครับท่าน
อ่า คำพูดตรงอ่ะเราบอกเราได้เราให้ เราก็ไปให้เขา
อืม ครับ
เขาก็ดีมากอะนะ
ครับ ๆ
ป้าป้าป้าเขาเสียไปแล้วนะเขาก็ฝากลูกเขาไว้
อืม
ลูกชายเขาไว้เขาบอกว่า เอออย่าไปนั่นคุณณรงค์นะให้เขาทำตลอดไปนั่นแหละ
อืม ทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมล่ะ?
โอ้โหหลายปีแล้วตั้งแต่ผม ทั้งผมอายุยังเริ่มเป็นหนุ่มอะ
อ๋อ แต่ก็ยังไม่มีเมียเลยใช่ไหม
ใช่ทั้งยังไม่มีเมียเลยอ่ะ
แต่จนเดี๋ยวนี้มีเมียมีลูก มีหลานแล้ว
ใช่ มีหลานคนเดียว
มีหลานคนเดียวนะ
คนสองเราสักสองสามคนไม่ได้ไม่รู้เป็นยังไงมันได้มาคนเดียว
ของ ของผมนี่ลูกห้าหลานสิบนี่ก็พอ พอใจเลยเนี่ย
โอ้ก็ดีอ่ะก็ดีอย่างเงี้ยดีมากพอแล้ว
<laughs>
ได้กึ่งกันได้กึ่งกัน
ได้เก่งกันนะ
แจ๋วมากเลยดีแล้วเนี่ยผมคนเดียว
อ่า หลานชายห้าคน หลานสาวห้าคน
เนี่ยนี่หลานชายคนเดียวหกขวบเนี่ย
อืม
หกขวบ
ต้องไปรับไปส่งโรงเรียนหรือเปล่า
ก็แม่เขาเป็นแม่เขาเป็นครูนะ
อืม อ๋อ ก็ดีหน่อย
แม่เขาเป็นเรียนเขาจบปริญญาโทนู่นเป็นครู
ครับครับ
จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นในอะไรอะอะไรเรื่องครูเนี่ยยศเขาก็จะขยับไปเรื่อยเงี้ย
โอเค เราเรา
นั่นแหละ
เรา เราแก่แล้ว เรา เราก็เตรียม เราก็เตรียมกลับบ้านนะเนาะ
ใช่เตรียมกลับบ้านตอนนี้ก็ไปเฝ้าไอ้นั่นอยู่เนี่ยเฝ้าเฝ้าวัดเฝ้าวัดพระอาจารย์ไปธุระ
อ๋อ
เฝ้านั่นแหละ
ทำ ทำไม ทำไมต้องกลัววัดหายไง
สิบวันโอ้โหเดี๋ยวนี้มันมันเหมือนกันที่ไหนแล้ว
เออ
เดี๋ยวนี้
ของ
เด็กเล็กวัยรุ่นมันโอ้โห
ของ ของวัดก็ขโมยกันได้ใช่ไหม
เรา ของวัดขายได้มันก็ขโมยได้ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวนี้พูดยาก
อืม พูดยากนะ
นะ พูดยากมากครับ
วัด วัดอยู่กับที่แต่ไม่ค่อยมีคนเข้าเนาะ
ใช่มันค่อยมีคนเข้า
ไม่ค่อยมีฟังเทศน์ฟังธรรมไม่ค่อยไปกัน
โอ้ไม่ค่อยไปกันแล้วไม่ค่อยไป
ไม่เหมือนคุกไปกันแน่นเลย
ใช่โอ้อย่างนั้นมันอย่างนั้นมีสนุกนะ
<laughs> อืม
<laughs>
ไปกันแน่น
มันมันมันเผ่าเยอะมันเผ่าพันธุ์เยอะไอ้พวกเนี้ย
อืม ทำ
สนุกคุยกันสนุกไป
ทำ ทำในสิ่งที่ผิดๆกันเยอะแยะเนาะ
นะ ใช่อีกเยอะแยะ
ลบราค่าฟัน
ใช่ใช่
ติดเหล้าติดยา
โอ้ผมผมไม่ไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าเลยนะผมไม่ไม่
ก็ดีกับท่านเป็นเหมือนกับ เป็นมีบารมีเป็นหลุดพ้นมาเกิดนะ อย่างผมนี่โอ้โหเมาเละเทะกว่าจะหลุดพ้น
<chuckles> จะหลุดพ้นอะไรก็เราไม่กินหรือยังมันจะเป็นอะไร
มันชอบเสียด้วยอะสิตอนนั้นน่ะ
ถ้ามันชอบเนี่ยก็มีหมูหมดปัญหาผม ผมเกิดมาผมเคยเมาครั้งเดียวแท้ๆเลยอะ
เข็ดเลยไง
เข็ดเลยไม่เอาเลยโอ้โห
อ๋อ
ลองหมดเลยกินเหล้า
ผมเมาแล้วเมาอีกกินอยู่งั้นแหละไม่รู้จักเข็ด
โอ้โหเข็ดแล้ว กินเหล้าลองกินดูเนาะกินเหล้าโอ้โห
โอ๊ย เสียคน
เมากิ่งไปกิ่งมาอู้อ้วกซะไม่มีอะเข็ดจังวันนั้นเลยไม่เอาเลย
โอ้ ผมเสียคนมานาน
ผมตั้งเป็นหนุ่มๆเลยนะ
อ๋อ
ที่ว่าเนี่ย
โอเค ก็เขา
เลยไม่เอา
เขาเขาเรียกว่า สว่างมาสว่างไป อย่างผมมืดมาสว่างไป
<chuckles> คนชอบอะพูดยากอืมมันพูดยาก
พูดยาก คน คนแก่ ๆ ยังติดเหล้ายังมีไหม แถวบ้านเนี่ย
มีมี
อย่าง เจ็ดสิบแปดสิบ ยังกินเหล้าอยู่อะนะ
มี
โอ้ ก็เหลือเกินเหมือนกัน แต่ผมไม่เอา
โอ้มัน
อืม
มันนั่นเลยคนมันชอบอะเนาะมัน
หลง หลง เออ หลง
หลงหลง
แก่แล้วก็ยังหลงกินเหล้าเข้าไปใหญ่ก็หลงใหญ่เลยอะสิ
ใหญ่เลยหลงใหญ่เลยอย่างว่า
เออเละเทะใหญ่เลย ไม่ ขนาดปกติภาษา
<chuckles>
ยังไม่ค่อยจะรู้ภาษา ไปแก่ใหญ่ก็ไม่รู้ภาษาใหญ่เลยสิ
<chuckles>
<laughs> ไร้ ด กลายเป็น
อะไร
กลายเป็นเอ่อ
<chuckles>
ไร้เดียงสาไปเลย
ไร้เดียงสาไปเลยเนาะ <chuckles>
อืม ไม่ ต้อง ต้องปรับตัวเนาะ
ครับ
ปรับตัวให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่สักหน่อย
ผม
โตมานานแล้วอะ
ผม ผมเป็นหนุ่มเนาะตอนนั้นเป็นหนุ่มไปทำไร่อยู่ที่ไปทำไร่ก็ลุงรวยอยู่ที่ไอ้ลำลายอ่ะ
อ๋อ
ลำลายนั่นแหละเข้าไปข้างในเรียกจงโกนะอยู่ใน
ลุ แล้วลุงรวยยังอยู่ไหมเนาะ?
ลุงรวยตายไปแล้วกินเหล้าตายไปตั้งนานนมแล้วลุงรวย
โอ้กิน กินเหล้าเสียตายเหมือนกันนะเนาะ
กินเหล้ากินเหล้านั่นแหละกินเหล้าจนตาย
ยังยังยังมีคนกินเหล้าตายอีกเยอะแยะเนาะ
โอ้เยอะอีกเยอะ
อืม
และรุ่นนี้ด้วยโอ้โหยิ่งใหญ่เลย
อือ เหล้าตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์
อย่างเงี้ย
เหล้าตอนนี้ศักดิ์สิทธิ์เลยมีความกระตุ้นให้เมามายยิ่งขึ้นนะ เผาผลาญตับไตไส้พุง
ใช่ใช่ อือหือ
ครับ
ผมเห็นเพื่อนเหมือนกันนะกินทุกคนผมก็ไปเขาได้เนี่ยกลางคืนก็ร้องเพลงแล้วก็ตบมือไปร้องเพลงเขาบ้างอะไร
อืม โอเค
แล้วก็ทำเขาได้อะ
โอเคครับ งั้นก็ทัก
ครับ
ทักทายกันแค่นี้เนาะ
ครับครับครับ
คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอให้
อืม
สุขสบายครับไม่อย่าเบียดเป็นโรคเป็นภัยครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอให้ท่านสุขภาพดีแข็งแรงนะ
ครับครับ
ครับ
ผมยังทำนาได้อยู่เลยเนี่ยไปดูน้ำนะ
ครับ <chuckles>
ไปดูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ